ทุกคนดูความสวยแล้วก็ความละเอียดนะ โอ้โห นี่นะคะ อีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้แยกอาเซียน เป้าหมายของเราคือพิษณุโลก นี้คือเหลียงซานนะคะ ทางขึ้นเหลียงซาน นี้จุดพักรถรูท 12 นะคะ เขาก็จะมาแวะพักรถตรงนี้ ทุกคนตรงนี้คือแยกนครไทยนะคะ ไปภูหินร่องกล้าทางนี้ได้ ช่วงนี้เขามีก่อสร้างทางนะคะ หมอกยามเช้า ทุ่งแสงตะวัน บอกเตือนโอ้หมอก วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมวัดแห่งนี้ค่ะ สวยมากที่พิษณุโลก รายละเอียดนะคะ เทศบาลแผนที่ท่องเที่ยว เขาก็จะแนะนำว่ามีที่ไหนน่าเที่ยวบ้าง เดี๋ยวเรามาดูประวัติของวัดจันทร์ตะวันตกและความเป็นมาในการก่อสร้างมหาวิหารสมเด็จองค์ปฐมกันสักนิดนะคะ แบบคร่าวๆแล้วกันเนาะ ก็คือเมื่อก่อนนะคะ จะมีวัดเก่าแก่อยู่วัดหนึ่งชื่อว่าวัดรังเงินค่ะ มีหลวงพ่อเสือนะคะ เป็นเจ้าอาวาสวัดอยู่ ชาวบ้านก็มักจะไปทำบุญกันที่วัดแห่งนี้ ต่อมานะคะได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้น แล้วในหมู่บ้านมีบ่อน้ำเล็กๆ ไม่สามารถดับไฟได้ค่ะ จึงได้มีการประชุมกันว่าควรหาที่ตั้งวัดแห่งใหม่ค่ะ ตอนนั้นก็มีนายเทศและนางทองคำนะคะ อยู่ในที่ประชุมด้วย จึงได้มอบที่ดินให้นะคะ 16 ไร่ 3 งาน 19 ตารางวาเพื่อเป็นที่ตั้งวัดแห่งใหม่ และอยู่ติดริมแม่น้ำน่านด้วยค่ะ ถ้าเกิดเหตุเพลิงไหม้อีกก็จะมีน้ำดับไฟ และชาวบ้านนะคะก็ได้นิมนต์หลวงพ่อเสือมาเป็นเจ้าอาวาสวัดแห่งใหม่นี้ค่ะ แล้วก็ร่วมกันตั้งชื่อว่าวัดจันทร์นะคะ เพราะว่าพื้นที่แห่งนี้มีต้นจันทร์เยอะมากๆค่ะ
ถึงข้างใน ยังไม่แกะออกมา
สวยมาก
ก็มีบุษบกมีวิหารน้อยคุมอีกทีหนึ่ง
เนี่ยค่ะ
สูงเป็น10 10ชั้นเลยครับ มีเทวดา นี่แบบทำนานเพราะว่า
โอ้โห
ต้องติดลายละเอียดเยอะมากเลย
สวยมาก ดูรายละเอียดมีกี่ชั้นนะ
มี 8 ชั้น
1 2 3 4 5 6 7 8โอ้โห รายละเอียดสวยงามมากเลยทุกคน นี่ดูฝั่งนี้ อันนี้ขนาดยังไม่เสร็จนะ โอ้โห รอบด้าน ที่ช่างกำลังทำนะคะ
ช่างฤทธิ์ไม่อยู่เลยนะ
กว่าจะได้แต่ละชิ้นนะคะ
ลงไปเมื่อกี้
ที่เอาไปเป็นยอด ประกอบนะคะโอ้ นี่ ช่างกำลังดำเนินการ สวยมาก สวยมาก นี่ ทุกคนดูความสวยแล้วก็ความละเอียดนะ โอ้โห นี่นะคะ อีกฝั่งหนึ่ง ตอนนี้ คุณลุงพามาดูพระ
กำลังแต่งเนี่ยกำลังจะลงรักปิดทอง มีคนอยู่
โอ้ อันนั้นพี่ช่าง <laughs> พี่ช่างกำลังทำงาน
ไม่เป็นไรครับทำงานเลย
<laughs>
ช่างฤทธิ์ว่าลายแต่ละลายคืออะไร มีความหมายว่ายังไงเขาจะเชิญทำบุญไง
ค่ะ
ทำบุญบริจาคมีลายประจำยามมีกี่ลายแต่ไปเราต้องไปทำ
ทอง
โดมพระพิฆเนศนะอาจจะเป็นวิหารก็ได้วิหารพระพิฆเนศ
นี่เป็นโครงสร้างภายนอกนะคะ ยังทำไม่แล้วเสร็จ แต่บอกเลยว่าสวยมากๆค่ะ ถ้าใครอยากร่วมทำบุญก็มาได้นะคะที่วัด สวยจริงทุกคน นี่ยังไม่เสร็จนะ ถ้าเสร็จจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวเรามาร่วมทำบุญไปด้วยกันนะคะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ร่วมทำบุญยกช่อฟ้าค่ะ เขาก็จะมีผ้าผูกนะคะ สีขาวแล้วก็สีเหลืองเตรียมไว้ให้ตรงหน้าโบสถ์นะคะ หน้าวิหาร แล้วเราก็สามารถหยอดตู้ไปนะคะ แล้วก็หยิบผ้ามาผูกตรงนี้ได้เลยค่ะ หรือถ้าใครไม่สะดวกในการหย่อนตู้นะคะ เราสามารถสแกน ได้นะคะ นี่ร่วมบุญไปด้วยกันค่ะ สร้างวัดนะคะ สวยมากๆเลย ตรงนี้จะมีเทียนนะคะ อันนี้เป็นองค์พระพุทธรูปที่อยู่ใน วิหารหลังนี้นะคะ ทุกคนที่วัดจันทร์ตะวันตกนะคะ สวยมากค่ะ แต่ละมุมรายละเอียดดีมาก ก็ถ้าใครอยากมาร่วมทำบุญก็มาได้นะคะ ช่วยสมทบการสร้างโบสถ์วิหารที่นี่นะคะ สวยมากค่ะ ถ้าเสร็จคงจะสวยมากน่าดูเลยดูดิ นี่นะคะ ถ้าใครมาเที่ยวพิษณุโลกแนะนำให้แวะเลยค่ะ ดีมากค่ะทุกคน สวยทุกมุมดูสิ เหลืองทองอร่าม เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในโบสถ์กันนะคะ นี่ อันนี้โบสถ์ที่อยู่ตรงประตู มีพานดอกมะลิอย่างนี้ให้นะคะ เพื่อไหว้พระเนาะ หรือว่าจะเป็นชุดสังฆทานก็มีนะคะ วัดจันทร์ตะวันตก เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ส้มก็ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งไว้ให้หน่อยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ใครผ่านมาที่ตำบลในเมือง อำเภอเมืองพิษณุโลกก็แวะมาร่วมสร้างวัดทำบุญไปด้วยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ